สวัสดีครับพี่ๆผมน้องตูนรถมือสองนะครับวันนี้น้องตูนมีรถ HYUNDAI H1 ตัว Deluxe นะพี่เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับมานำเสนอพี่ๆเลยวันนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ารถคันนี้จะเป็นยังไงนะพี่คันนี้เนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์ A2 นะเครื่องยนต์ใหม่นะพี่เครื่องยนต์แห้งดีมากเรียกว่าสีรอบคันนะพี่เป็นสีบรอนซ์เงินตูนเช็คข้อมูลหรือว่าตัวรถมาแล้วเนี่ยไม่มีคำว่าเฉี่ยวชนหรือว่าการเคลมสีหรือว่าการโป๊ะสีมาเลยนะทั้งคันเลยนะคันนี้ถือว่าเนียนนะคันนี้ภายนอกนี่แจ๋วเลยและเครื่องยนต์นี่แน่นมากแห้งกิ๊กเลยนะครับพี่คันนี้เนี่ยเป็นสีบรอนซ์เงินปี สองพันสิบห้า นะครับคันนี้ราคาจะอยู่ที่แต่ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะพี่สำหรับเพจตูนนะที่เดี๋ยวใครที่ดูคลิปนี้นะแต่ถ้าหน้าถ้าอยู่ดีๆพี่แบบเฮ้ยขับผ่านมาหน้าร้านแวะเข้ามาเลยเนี่ย แล้วพี่มาเจอราคาหน้าร้านเนี่ยราคามันจะแพงกว่า สองถึงสามหมื่นเลยนะพี่แต่ถ้าพี่ติดต่อน้องตูนเดี๋ยวตูนให้ราคาที่ตูนขายหรือว่าตูนขายที่ดูวันนี้เลยเดี๋ยวตูนแนะนำด้านในแล้วกันเดี๋ยวไปดูด้านในกันนะครับพี่ว่าจะเป็นไงไปดูกัน เดี๋ยวผมมาแนะนำภายในคันนี้กันนะครับพี่ว่าการใช้งานของเจ้าของเก่าเป็นยังไง แล้วก็รูปแบบของตัวรถเป็นยังไงนะครับพี่ โอเคเหมือนเดิมอย่างที่ผมบอกเลยนะถ้าเป็นตัว HYUNDAI H1 เนี่ยภายในหรือว่าแผงข้างหรือว่าตัวเบาะเนี่ย มันจะเป็นสีครีมทั้งหมดนะพี่ไม่มีรอยขาดยุ่ยของตัวการใช้งานด้านข้างนะเพราะใช้งานหนักนะเจ้าพวกนี้มันเลยไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะครับพี่ ตัวเปิดนะพี่ไม่มีหักงอไม่มีเปลี่ยนมาเหมือนตัวเดิมเลยนะพี่ตัวเดิมเลยทุกอย่างใช้งานได้หมดระบบไฟฟ้านะต่อมานะพี่เป็นเบาะที่ตูนถ่ายให้พี่ๆดูเนี่ยไม่มีคำว่าฟิลเตอร์นะแบบว่า real ๆให้พี่ๆดูเลยได้ว่าเห็นภาพจริงๆนะอย่างตัวเบาะเห็นไหมพี่ด้านผ่านการใช้งานมาด้านเบาะด้านในข้างๆผมให้ตูนให้ดูเห็นชัดๆเลย กับรถคันนี้นะพี่แต่ตูนจะเก็บงานให้นะพวกเนี้ยเก็บงานให้หมดเลยรายละเอียด ให้มันสบายตาก่อนส่งมอบให้ลูกค้านะพี่อันนี้นะอันนี้จะหายหมดเลยแต่แถวเนี้ยผมเก็บให้หมดเลย แล้วก็ถ้าเป็นตัวนี้คันนี้เนี่ยจะมีแค่ตรงนี้นะที่ผมเห็นที่แบบว่าปาดตาผมนะพี่อ่าตรงเบาะนอกนั้นก็ระยะอื่นเนี่ยไม่มีเลยระยะอื่นคือ ปกตินะพี่ โอเคต่อมาเนี่ยเดี๋ยวตูนขอเป็นทีละฝั่งแล้วกันนะ ฝั่งคนขับตรงด้านนี้อ่ะด้านพวงมาลัยนะพี่ก็เป็นมาตรฐานปกตินะครับพี่เปิดไฟเลี้ยวปกติปัดน้ำฝน เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนเพลงนะพี่ไปที่โหมดหน้าจงหน้าจออะไรอย่างเงี้ยนะพี่ ประมาณนี้นะครับ อ่า อยากให้ดูเรือนไมล์ก่อน เรือนไมล์คันนี้จะอยู่ที่ เก้าหมื่นเก้าพันสี่ร้อยยี่สิบแปด นะครับพี่โอเคประมาณนี้นะ ต่อมาจะมีตัวด้านหน้าจอนะครับพี่ของจะมีตรงนี้ก็จะเป็นเกียร์ออโต้ใช้งานได้ปกติแต่ตรงนี้หัวเกียร์จะไม่ใช่ลายไม้นะพี่จะเป็นลายสีเดียวกับตัวคอนโซลนะพี่แต่ตัวนี้ก็จะเป็นลายไม้มาให้ ลายไม้ของตัว คอนโซลแนบมาให้จะได้แบบตัดดูสวยๆนะพี่แอร์ ปรับเปลี่ยนได้ปกตินะพี่ อ่ะทิศทางลม พัดลม เอ ซี ระบบหมุนเวียนภายในรถนะระบบแอร์หมุนเพิ่มแอร์ไฟฉุกเฉิน ช่อง เอ ยู เอ็กซ์ ช่องเสียบ ยู เอส บี มีมาให้นะพี่ช่องใส่นามบัตรเล็กๆนะครับพี่ ด้านล่างก็มีที่เสียบไฟสิบสองโวลต์นะ เขาเรียกช่องเสียบไฟสิบสองโวลต์นะพี่อันนี้ ก็ใช้งานได้ปกติที่จุดบุหรี่เหรอ อ่ะนี่เลย อ่ะช่องเสียบไฟสิบสองโวลต์นะพี่ประมาณนี้นะครับ ก็ปิดเปิดปิดปิดเปิดใช้งานได้ปกตินะพี่ไม่ได้มีปัญหาอะไรต่อมาเป็นตัว ช่องช่องใส่น้ำนะใส่แก้วน้ำได้ทั้งสองฝั่งนะครับถ้าเราจะเลือกพี่ได้ใส่ก็เก็บต่อมาก็จะมีเรียกว่าใส่พระแล้วกันเนอะวางสิ่งของที่เรานับถือนะครับ ตัวระบบจอระบบนี่เขาเรียกว่ากระจกมองหลังก็จะเป็นตัวตัดแสงอัตโนมัตินะพี่ ต่อมาที่ใส่แว่นที่ขาดไม่ได้นะสำหรับคนขับรถต้องมีนะพี่ตรงนี้ไฟในรถไฟนู่นนี่นั่นนะพี่ไฟในรถ เปิดใช่ตัว ตัวเรียกตัวกันแดดนะมีให้ทั้งสองฝั่ง นี่ก็มี มีให้มีมีมาให้นะก็มีตัวไฟมาให้ด้วย อันนี้นะครับต่อมาเดี๋ยวผมจะตูนพาไปดูด้านข้างกันก่อนละกัน ตัวด้านข้างเบาะเนี่ย ที่ตูนเห็นเนี่ยก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะแต่ตูนเห็นตัวกลางเนี่ยตัวเบาะกลางๆตัวกลางเนี่ยไม่ได้มีปัญหาอะไรใช้งานได้ปกตินะพี่เดี๋ยวตูนพาไปดูฝั่งนู้นแล้วกัน ตัวเบาะด้านข้างอันนี้ที่ตูนเห็นเนี่ย ตัวภายเนี้ย ตัวเนี้ยคือปกติเรียบหรูใช้งานได้ปกติไม่มีการรอยใช้งานมากเท่าไหร่แต่ตรงนี้อ่า ให้เห็นชัดๆกันอันนี้ก็จะมีรอยแตกของตัวหนังแท้นะพี่แต่เนี้ยตูนจะเก็บงานให้ พี่ๆลูกค้าทั้งหมดเลยนะครับไม่ต้องห่วงคือถามว่ารถมือสองมันมีรอยอยู่แล้วถูกไหมพี่แต่ตูนจะเก็บงานให้ดีให้มากที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้นะพี่ก่อนที่จะส่งมอบนะเพื่อให้ลูกค้าประทับใจนะพี่ต่อมาเป็นพรม พรมด้านล่างรอบคันนะพี่ พรมด้านล่างตูนมีให้มารอบคันนะ โอเคช่องเก็บของ เปิดปิดเปิดใช้งานได้ปกติครับเดิมๆจากโรงงานพี่ ก็เห็นไหมเกระก็จะมีตัวการใช้งานนะพี่ การใช้งานก็มีให้แล้วถ้าลูกค้าจะศึกษาเชิงลึกนะพี่ ด้านนี้ นะฮะ ไม่มีปัญหาอะไรนะพี่ไม่มีรอยอะไรด้านข้างนะ โอเคสำหรับด้านข้างนะเดี๋ยวต้นไปดูภายหลังด้านหลังกัน ต่อมาเป็นด้านหลังนะพี่เป็นด้านหลังนะ อ่ะตูนพับแขนขึ้นก่อน อ่ะตัวสีของเบาะนะให้ละเอียดไปเลยพี่ ก็จะใช้งานได้ปกตินะพี่ไม่มีปัญหาอะไรนะกับตัวรอยเบาะข้างๆเนี่ย นิดหน่อยแต่เราตูนว่านิดหน่อยอันนี้ตูนเคลียร์ได้ให้ไม่มีปัญหาเนี่ยง่ายดายมากนะพี่ เพราะตูนมีเจ้าหน้าที่ที่ทำเบาะโดยตรงอยู่แล้วนะเดี๋ยวตูนไปดูด้านในกันนะ อ่ะอึ๊บอ่ะตูนเปิดก่อนเห็นไหมพี่ถ้าจากด้านหน้าเนี่ยถ้าเราไม่พับขึ้นเนี่ยมันก็จะลงได้เป็นวางแก้วได้อีก มานี้นะครับเดี๋ยวตูนขออนุญาตถ่ายให้ด้านนี้ อ่ะ ต่อมานี่ครับเบาะเบาะด้านโซนหลังนะพี่ ที่ตูนเห็นจากสายตาเนี่ยหรือถ้าพี่ๆเห็นจากสายตาเนี่ย มันไม่มีปัญหาเกี่ยวกับตัวเบาะนะพี่ถ้าเป็นด้านหลังนะ ที่ตูนเห็นก็จะเป็นแค่ ฝั่งฝั่งคนขับนะที่นิดนึงนะมันคือมันตูนจัดการได้ได้พี่ไม่ใช่ปัญหาตัวเนี้ย คือเคลียร์ได้แต่มันคือหนังแท้ไง ใช่ไหมมันคือหนังแท้นะครับพี่หนังแท้ทั้งคันนะไม่มีหนังเทียมหนังเกรดเองหนังเกรดพรีเมียมอะไรไม่มีนะพี่นี่คือหนังแท้เลย ไม่มีรอยงานของด้านข้างทั้งหมดนะพี่อ่ะ มีนิดนิดหน่อย อันนี้นิดหน่อยนะเก็บได้พี่อันนี้ต่อมาเป็นเบาะหลังนะ ด้านหลังเนี่ยแทบคำว่า ไม่มีรอยของการใช้งานที่ทำน้ำหกสีใส่หล่นใส่อะไรอย่างเงี้ยพี่อ่ะนิดเดียวอันนี้ถือว่าไม่ใช่ปัญหานะ อันนี้ตัวอาจจะไม่ได้ซ่อมแซมอะไรนะพี่เพราะว่ามันทำอะไรไม่ได้นะอันนี้ก็ปกตินะพี่ไม่มีอะไรมันเป็นแค่รอยบุ๋มเฉยๆ นะครับ ประมาณนี้นะพี่อันนี้ที่ตูนเห็นจากสายตาตูนช่วยเช็คให้เลยว่าเฮ้ยเบาะมีปัญหาไหมอะไรอย่างงี้นะครับพี่ โอเคเดี๋ยวตูนขอไป ด้านนี้นะพี่ถ้าเราพับตรงกลางก็จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมอ่ะฮะถ้าเรายกขึ้นปุ๊บอ่าปุ๊บก็จะเป็นโล่งที่ตูนเคยให้พี่ดูเลยทุกคลิปที่ตูนถ่ายนะ เหมือนเดิมครับพี่ถ้าเราจะไปด้านหลังก็ กดด้านหลังนี้ดึงลงมา ปุ๊บอ่าก็จะเป็นตัวแบบว่า ก็จะเป็นแบบว่ารองแก้วให้ สไตล์ผู้บริหารนะพี่สวยๆเลย รองแก้วได้อย่างละสองอย่างละสองอย่างละสามเลยนั่งชิลพี่ อ่าประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูเบาะหลังกัน เรียวๆเลยพี่ตูนไม่ใช้ฟิลเตอร์ใดๆทั้งสิ้นนะนี่คือแบบว่าให้พี่ลูกค้าได้เห็นแบบว่าเห็นภาพจริงเห็นรถจริง โดยที่ไม่ต้องมาดูรถที่โชว์รูมยังได้เลยนะพี่อ่ะ ไม่มีปัญหากับตัวเบาะหลังเบาะหลังตูน confirm ว่า เนื้อดีทั้งหมดนะพี่ ที่จะมีที่จะมีเก็บงานนิดหน่อยเนี่ยตัววางแก้วมีให้ข้างอีกมีข้างให้อีก โอ้โห เยอะแยะมากมายอืมประมาณนี้นะพี่ ตัวนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะเว้ยตูนเห็นแล้วแวบแวบ แวบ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 อ๋อ อันนี้อะไรตัวขูดนิดหน่อยเดี๋ยวจะเคลียร์ให้เดี๋ยวตูนเคลียร์ให้อันนี้ คือรถคันนี้ก็จะมีปัญหาประมาณนี้นะพี่หรือว่า ใช้คำว่ามีปัญหาไหมตูนว่าก็ปกตินะพี่กับรถมือสองนะที่มีปัญหาในการแบบว่า รอยขยับนู่นนี่นั่นนิดหน่อยนะพี่แต่ก็ภายในดูสวยหรูนะเหมือนเดิม ตัวคอนโซลตัวเขาเรียกว่าตัวแผง แผงผนังด้านบนเนี่ย ด้านบนศีรษะเราทั้งหมดอ่ะเดี๋ยวตูนจะทำการอบ ขัดอบโอโซนขัด ขัดแผงให้ทั้งหมดเลยนะพี่ มีเจ้าหน้าที่คอยทำให้ทั้งหมดเลย ภาพจะจะได้สวยไม่ไม่ ก็คือมันก็ต้องทำให้ใหม่ที่สุดทำให้ลูกค้าประทับใจมากที่สุดนะพี่ ประมาณนี้นะอ่ะต่อมาเป็น หน้าจอ โอ้ หน้าจอมีให้นะพี่ทั้งหมดเลยของด้านหลังนะอันนี้ ถือว่าครบนะในราคาประมาณนี้นะพี่ อ่ะตัวแอร์ปรับด้านหลังมาให้ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไป ดูด้านหลังกัน โอเคไหมพี่ จากด้านหน้าเนาะ ตัวพับเบาะวางแก้วน้ำนะเดินทางไกลนะพี่
คือคลิปที่ตูนถ่ายพี่ๆดูใน YouTube เนี่ย ตูนโทรศัพท์ตูนไม่มีใช้คำว่าฟิลเตอร์นะพี่ไม่มีใส่ฟิลเตอร์
ครบครบคันเลย ตัวแผ่นด้านบนต้นเคลียร์ให้ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวไปดูด้านหลังกัน
เพิ่มเติมตัวสีใดๆทั้งสิ้นนะพี่พี่ก็จะเห็นแบบว่า เรียวๆเลย
ด้านหลังก็ประมาณนี้นะพี่เป็นตัว HYUNDAI H วัน ตัว ELITE นะพี่ ทะเบียนนี้เลย นะครับก็มีสปอยเลอร์หลังมาให้ เซ็นเซอร์มีมาให้สี่จุดด้านหลัง เซ็นเซอร์ทำมีมาให้สี่จุดด้านหลังนะพี่ อันนี้เซ็นเซอร์มาจากโรงงานนะไม่ได้เจาะนะครับพี่ แต่แค่เสริมตัว ตัวกันกระแทกมาเป็นตัวยางกันกระแทกมาจากโรงงานนะ คือจากโชว์รูมแล้วกันเขาน่าจะทำจากโชว์รูมเพราะว่าตัวตัวครอบเซ็นเซอร์มาให้ โอเคต่อมาเป็นตัวสีรอบคันนะพี่เดี๋ยวตูนพาชม สีรอบคัน มุมมุมมุมกว้างพี่ พี่ก็จะเห็นนะแบบว่าเรียวๆเลยไม่มีปัญหานะพี่ ตัวแม็กเป็นแม็กจากโรงงานนะครับพี่ สวยๆเลยเป็นไง นะครับ โอเคครับพี่ๆตอนนี้ที่ตูนแนะนำพี่ๆรอบคันหรือว่าภายในนะตูนใช้กล้องธรรมดานะพี่ไม่มีคำว่าฟิลเตอร์หรือว่าเก็บงานใดๆทั้งสิ้นนะพี่ตูนตัดให้พี่ดู real ๆถ่ายให้ดู real ๆเลยเห็นชัดๆว่ารถคันนี้มีปัญหาอะไรไหมภายในใช้งานมาแบบไหนนะพี่ก็อย่างที่ตูนบอกเลยทุกอย่างตัวที่ตูนถ่ายให้ที่มีตัวเบาะมีปัญหาตูนจะเก็บงานให้ทั้งหมด แล้วรถคันนี้อย่างที่ตูนบอกราคาตูนขายให้พี่ๆอยู่ที่แสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทนะพี่ เข้ามาปรึกษากันได้เรื่องไฟแนนซ์ตูนคุยให้ได้นะพี่ตูนจะมีเจ้าที่ไฟแนนซ์ที่เซ็นเฉพาะรถ HYUNDAI H วัน เท่านั้นนะพี่จะทำให้พี่ๆคุยกันไฟแนนซ์กันได้ง่ายนะตูนก็จะมีการแนะนำให้ลูกค้านะครับโอเคคันนี้ก็ประมาณนี้นะพี่สีบรอนซ์เงินปีสิบห้า นะครับผมสวยๆพี่ ไม่ต้องห่วงถ้าออกรถกับตูนตูนดูแล ด้วยใจและยินดีที่จะให้บริการพี่ๆทุกคนเลย ถ้าท่านใดหรือพี่ท่านใดที่จะออกรถฮุนไดต้องเพจมิสเตอร์ตูนเท่านั้นนะครับพี่ยินดีให้บริการครับ